ชิมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบครูธนภรจาก Easy Doing นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำหมูสามชั้น จิ้มน้ำจิ้มถั่วตัดค่ะ อันแรกนะคะเราก็ ต้มหมูก่อนนะคะ ใส่เกลือลงไป ระหว่างรอหมูสุกเราก็มาทำน้ำจิ้มกันเลยค่ะ ก็จะมีกระเทียมถั่วตัด มะนาว พริกขี้หนู แล้วก็รากผักชีนะคะ เราก็หั่นรากผักชีให้ละเอียดนะคะ จะได้ตำง่าย เตรียมโขลกกันเลยค่ะ รากผักชี กระเทียมตามชอบได้เลยนะคะ พริกขี้หนู วันนี้ใช้พริกขี้หนูสวนแล้วก็พริกกะเหรี่ยงนะคะ พริกตามใจชอบค่ะ เดี๋ยวครูนภรก็จะใส่ทีหลังอีกนะคะ ตอนนี้โขลกพอแหลกแล้วก็ใส่ถั่วตัดลงไปเลยค่ะ มาดูหมูกันค่ะ ตอนนี้เราต้มไปได้ประมาณ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ก็มากลับด้านนะคะ ต้มต่อมาอีก สิบ นาทีนะคะ ก็จะใช้ส้อมจิ้มดูนะคะ การใช้ส้อมจิ้มดูนะคะ ถ้าจิ้มไปแล้วตรงเนื้อนะคะ แล้วมีน้ำสีชมพูออกมานั่นแสดงว่ายังไม่สุกนะคะ ต้องต้มต่อนะคะ แต่อันนี้คือต้มสุกแล้วค่ะ หมูก็นิ่มแล้วนะคะ มาปรุงน้ำจิ้มกันเลยค่ะ ก็ใส่ น้ำร้อนนะคะ น้ำอุ่นนะคะ ให้พอประมาณนะคะ ไม่ให้เหลวเกินไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาดีค่ะ ก็ปรุงรสตามชอบนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราทำมากทำน้อย น้ำปลาดีเสร็จแล้วก็ตามด้วยมะนาวค่ะ บีบมะนาว ความเค็ม ความเปรี้ยว ความหวาน ก็ตามใจชอบนะคะ ชิมแล้วก็ตามที่เราชอบนะคะ ถ้าไม่หวานจากถั่วตัดก็เติมน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ นี่เราก็จะมาหั่นหมูสามชั้นเพื่อ เตรียมเสิร์ฟกันค่ะ เราก็จะเสิร์ฟพร้อมกับผักสดนะคะ เรียบร้อยนะคะ ผักก็ตามใจชอบนะคะ ก็จะเป็นผักกาดหอม ผักชี แล้วแต่ที่เราหาได้ แล้วแต่ที่เราชอบค่ะ ทานได้หมดเลยค่ะ เมนูนี้สามารถทานให้อิ่มได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องทานกับข้าวนะคะ ก็จะเป็นการลดคาร์โบไฮเดรตนะคะ ก็จะเพิ่มโปรตีน แล้วก็มีไขมันนะคะ ก็ลองทำดูนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบค่ะ หมูสามชั้น จิ้มน้ำจิ้มถั่วตัดค่ะ อร่อยมากนะคะ ลองทำดูค่ะ แล้วทุกคนจะติดใจนะคะ น้ำจิ้มถั่วตัดอันนี้นะคะ เราสามารถทานได้กับหลายๆอย่างเลยค่ะ ชิมกันเลยค่ะอร่อยมากค่ะ มีความหวานนิดๆของถั่วตัด แล้วก็มีผักมีหมูสามชั้นก็จะนุ่มนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ เมนูบ้านๆง่ายๆ หมูสามชั้นต้มจิ้มน้ำจิ้มถั่วตัด เจอกันใหม่คลิปหน้าครูธนภรนะคะ เดี๋ยวมาตามดูว่าจะทำอะไรเมนูอะไรง่ายๆบ้านๆ มาทำกินกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ